โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้ ก็พามาชมผักที่ปลูกไว้ในสวนนี่แหละนะ ปลูกเป็นไม้ประดับนะ อันนี้คือผักก้านจองนะ หรือว่าผักพายใหญ่นั่นเอง สวยงามมากนะ นอกจากผักก้านจองก็ยังมีผักขะแยงด้วยนะ หรือว่าผักนางออม
ช่องจิตในสารภี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าๆกับน้าเล็กครับมุมกาแฟ ก็อยู่กับธรรมชาติที่หลากหลาย ในสวนเราเองครับ ตื่นเช้าจิบกาแฟเก็บความสุขที่อยู่รอบๆตัวเราทุกวันครับ ทุกวันเราจะมีทั้งความสุขความสำเร็จอะไรให้เก็บเกี่ยวทุกวัน วันนี้พามาดูผักที่น้าเล็กเอามาปลูกเป็นไม้ประดับ ก็ไปเห็นผักอยู่ตามริมคลองฮะ ผักพายหรือว่าผักก้านจองนะ ใบสวยงามฮะเนี่ยดูใบของเขาสวยจริงๆ ก็เลยนึกถึงว่ามันน่าจะปลูกเป็นไม้ประดับได้นะ น้าเล็กก็ถอนมาแค่ต้นเล็กๆ2ต้นนะ เอามาชำใส่ปลูกในน้ำเนี่ยใส่กระมังเก่ากระมังแตก แล้วข้างล่างก็จะเป็นเหมือนถังเก่าที่เขาตัดแล้ว มันสามารถที่ใส่น้ำได้นะ ก็เลยเลี้ยงดู มันก็อยู่ได้ แล้วก็สวยงามด้วย ก็ลองผิดลองถูกอยู่เรื่อยครับ ย้ายที่ไปเรื่อยนะ ปลูกไว้ในร่ม ต้นมันก็จะไม่สวย ต้นมันก็จะล้ม มันไม่แข็งแรงนะ พอเอาไว้กลางแดด มันก็สามารถที่จะแข็งแรงแล้วก็ตั้งตรงได้ แต่อยู่กลางแดดบางทีมันน้ำมันก็ระเหยเร็วนะ เราก็ต้องเติมน้ำบ่อย ก็เขาก็เป็นพืชธรรมชาติที่ต้องการ น้ำต้องการแสงแดดนะต้องการปุ๋ยเหมือนกัน นะก็เหมือนกับพวกบัวนี่แหละนะ เลี้ยงเหมือนกันนะผักขะแยงก็เหมือนกันนะเนี่ย น้าเล็กก็ หักเอามาเสียบๆนี่แหละ มันก็ ออกดอกออกผลเหมือนกันนะ นี่ และผักก้านจองเห็นไหม เจริญเติบโตได้จนสามารถที่จะออกดอก ดอกของเขาจะมีสีเหลืองนะ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ เวลาเขาบานแล้วก็จะมี ดอกมีเมล็ดนะ ก็สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้เมล็ด หรือบางทีเมล็ดของเขาก็จะ งอกอยู่ในดอกนั่นแหละ กลายเป็นต้นใหม่อยู่ที่ดอก หลายคนก็ คุ้นเคยกับการเอาไปรับประทานดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ เขาบอกว่ามันเหมือนฟองน้ำ มีรสจืดๆเอาไปกินกับส้มตำก็ได้กินกับน้ำพริกก็ได้ หรือบางคนเอาไปลวก หรือบางคนเอาไปย่าง นะ แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะ นี่แหละ ผักที่มีประโยชน์ก็สามารถที่จะเอามาปลูกเป็นไม้ประดับได้ หรือเวลาที่เรา ไม่มีผักเนี่ยก็เดินมาถอนเอาก็ได้นะ นี่แหละ คือธรรมชาติของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นอะไรที่สวยงามก็ อยากจะปลูกอยากจะเลี้ยงอยากจะทดลอง นะ ก็สามารถที่จะเอาผักมาปลูกเป็นไม้ประดับได้นะ ในไม้ประดับเนี่ยเราก็ ให้อยู่สร้างบรรยากาศให้เขา นะก็มี บัวเล็กๆนะน้าเล็กก็ใส่ไปนะ บัวมันอาจจะเจริญเติบโตได้ไม่ดีแต่ว่าก็ให้เป็นองค์ประกอบของเขา ให้สวยงาม ในน้ำก็จะใส่เป็นพวก นี่แหนเป็ด ใหญ่ นะเป็นองค์ประกอบยังไม่ได้เอาปลา หางนกยูงมาใส่ แต่ว่าลังเนี่ย บังเอิญว่าน้ำมัน ซึมได้ น้ำก็จะ ซึมออกทาง ไปข้างล่าง ออกข้างนอก แต่ว่า ใส่เหลือเท่านี้ก็โอเคนะ ให้เขามีความชุ่มชื้นแค่นั้นแหละ วันนี้ก็มาจิบกาแฟแล้วก็พามาดู ไม้ประดับที่น้าเล็กปลูกนะปลูกจากเป็นผักเป็นไม้ประดับได้นะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะ มีสามารถทำได้เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ